ได้แล้วครับพี่
หน้าหน้าหนูใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่
โอ้โห
ขาดสำนันนาหน่อย
นางเอกถามว่าหน้าหนูใหญ่ไหม
หน้าหนูใหญ่ไหมคะว่าสันซ่อมสองนิ้วเนี่ย
เราต้องมองหน้าตัวเองเลยตอนนี้
ข้างหลังตรงนี้
ได้ได้ตรงไหน
พี่คะพอตอนที่เราตัด
ข้างหลังตรงนี้
เรามี color grade ด้วยปะเรามี color grade ด้วยไหม
มีมี
เราตายละ
เรามีมีหน้าเนียนมีทุกอย่าง
เราตายละ
โอ้ยละเมอยน้ำมันเอกข่อย
เจ้าจะเอาสวยขนาดไหน
เอาแบบเนียนเกาหลี
ซ้ำนี่ก็งามล่ะค่ะโอ้ยนางเอกเขา
โอเคครับพร้อมครับ
จะยั่วได้ไหมล่ะ เอาเอาเอาจริงเหรอวะโอเค
อ่ะทำท่าตามก่อนแล้วก็เหลือบมองตรงนู้นก่อนเห็นเขาแล้วก็
อ่ะแล้วเหลือบมองเหมือนเดิมเออเขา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 แบบลับๆล่อๆอะไรเงี้ย
พร้อมครับ ข้างหลังงดเดินก่อนนะครับ ข้างหลังครับ กล้อง
นั่งยังไงล่ะ
speed ครับสามสองหนึ่ง and action
มาครับปกติมองไปที่นู้นสิเข้ามาแล้วโอเคอมยิ้มเจะเล่นนิดนึงมาเดินทำท่าจะเดินออกมา
เอ อหล่อยมันมาสื่อของอะไร
โอเคครับ
และจริง ๆ จุดจบนี่คือเราได้ชอบเขาไหม
ไม่ครับเรามี
ไม่ เรามีผัว
เรามีผัว
เด็กอยู่แล้ว
แต่เรามันเป็นวิธีเรียกลูกค้าของเรา
อ๋อ โอเค โอเค
แล้วเขาก็จะแบบอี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 เด็กก็เลยเอาลูกลูกชายบอกให้คือน่ารักแค่บอจ้าผัว
อ๋อโอเค
แล้วก็มีผัวเด็กไงมันก็เลยแบบรักสาวเขาแม่อะไรอย่างเงี้ย
ยั่วเพื่อขายของ
ภาพ
ยากมาก
ยั่วเพื่อขายของ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อย
จริงเป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมคะ ซีนนี้มันไม่เข้ากับเราเลยเนาะ
เล่นยาก เป็นซีนที่ยากอึดอัด
ใช่
ลำบากมาก
ลำบาก กว่าจะผ่านไปแต่ละเทค
อันนี้คือเห็นแล้วเนาะ แล้วก็เดินออกมา
ใช่ครับ เดี๋ยวตามตามแล้วก็เดี๋ยวไปเห็นอีกทีหนึงนะครับ
โอเค โอเคครับ
ไปที่นู่นเลยนะ
เอาปั๊มนมแล้วก็เลี้ยงลูกเองเลยรู้สึกว่าจอยลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าเราจะ
กล้อง speed ครับสามสองหนึ่ง and action
ปกติครับ
จอยลง
อึ๊บหันไปดูซิใครมาแอบดูอีกแล้ววันนี้มีดอกไม้ด้วยยิ้มเจะเลยนิดนึงลูกค้าเอออ่ะเดินออกมา
เดินออกมารับดอกไม้
เดินออกมาแค่นี้ก่อนครับครับจัดแสงมารอบนี้มาที่ blocking นี้เลยครับ
เพลงมาเลยไหม
สามคนมาเลยครับสามคน
เพลงมาเลยมามา
เดี๋ยวขอเก็บฟุตตรงนี้ก่อนเดี๋ยวยิง
มาแต่แต่ไปข้างหลังพี่
ไปขี่ไปตรงเข้าใน
ว่าจะไปซื้อประมาณมาเอาไปแหกเราไม่รู้เพราะเขาที่มาดีใจจนเป็นลมอ่ะ
ทะลุแน่นอนทะลุแน่
อุ๊ยแต่ว่าแต่ว่าหนูไม่ได้ได้ไหม
ถ้างั้นก็
ได้ได้ก็เล่นตรงนี้ก็ได้ปึ๊บมาแล้วก็ปิดตรงนู้นก็ได้เนาะ
เจ้าอุ้ม
อ่ารอบนี้ยิงแบ็ค
อารมณ์เต้นยั่วก่อนใช่ไหม แล้วก็แบบ
ใช่ลูกเต้นยั่วสักนิดเดียว
อืม
เอออ่าสะบัดให้ผมแบบปึ๊บขึ้นมาเลยนะครับ
เพลงนี้ไม่อิงความเป็นจริงอะไรเลย สนุกตลกอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวนะไฟไฟมานี่เพราะว่าเปลี่ยนทิศทางละเดี๋ยวไฟมาตรงนี้เลย
เล่นยากมากค่ะ
อ่าแบ็ค
มันเป็นซีนที่เล่นยาก
เล่นยากเพราะว่าเราเราเลิกเต้นอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่มีลูกมีผัวเนี่ย
ของแซก ไปยืนตรงนู้นก็ได้
ตั้งแต่เป็นคุณแม่ลูกสามก็เริ่ม
อันนี้แบบ
keep look นิดนึงเพราะว่าลูกสองคนก็เริ่มโต อีกคนหนึ่งก็ยังเด็กนะคะ ก็เลยต้อง keep look มากๆช่วง
เลยเปลี่ยนเป็น S and Q
นี้ โอเค ต้องเต้นยั่วก่อน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเห็นเท้าเราต้องเอาขึ้นข้าง
เอ่อ เดี๋ยวนะ
ภูมิภูมิ
อ่าตามได้ค่ะนะเดี๋ยวเขาจะสะบัดหัวผมจะปลิวสวย
พี่เอมี่จะไปยังไงบ้างนะครับ
ก็จะเต้น
ทำให้ดูหน่อย
อ่าเต้นตรงนี้แหละเต้นตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาจากนี้ขึ้นมา แล้วแค่รับท่ายาวจนเขาสะบัด
ขึ้นมา
โอเคครับ พร้อมครับกล้อง speed ครับสามสองหนึ่ง and action
เนี่ย
ไปทีนึงครับครับ
เมื่อกี้เพิ่นเฮ็ดท่าใดรู้จักบ่จ๊ะ
บ่ลืมเบิ่งหันไปทางพุ่นอยู่
เอ้าแม่นบ่
เดี๋ยวให้ให้อันให้น้องอันนี้เฮ็ดเบิ่ง
เมื่อกี้นี่เพิ่นเฮ็ดท่าใดจ๊ะจำได้บ่
น้องโม เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดจังได๋ท่าหยัง
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเมื่อกี้เฮ็ดจั่งใดอ่า
ตรงปกไม่จบจ้า
แกงอีกแล้ว ยืนตรงๆนี้ได้ไอ้เอ้ย
ครับขอสะบัดหัวใหม่ครับ ทีหนึ่งนะครับเอา
ตอนสะบัดเลย หรือว่าเอาใหม่
เดี๋ยว action แล้วก็สะบัดเลย
อ๋อโอเค
นะครับลอง speed and action ใหม่ครับ เอาใหม่ใหม่
ลมมาเว้ย
สามสองหนึ่ง and action โอเคครับครับดี โอเคผ่านครับต่อไป เดี๋ยวเตรียมเข้ามาหลังจากโดนถีบมาอ่ะเดี๋ยวในท่าจบเมื่อกี้มองไปตรงนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนู้น action แล้ววิ่งมาหาเขาตรงนี้เลยนะอ่ะไปยืนรอตรงนู้นเลยครับ อันนี้หลังจากสะบัดแล้วก็มองมาตรงนี้เอาเลยเอาเลย
action แล้วก็สะบัด
ฝั่งนี้หลบให้หน่อยนะครับ หลบให้หน่อยนะครับ
สะบัดสะบัดใช้ความจริง อ่าพอเขาสะบัดผมปุ๊บเขาจะมองเราเพื่อนก็ถีบเลยนะ ถีบแล้วออกมาเลยยาวเลย โอเค เหมือนเดิมเต็มตัว เดี๋ยวพี่เขาเต้น พี่เขาจะสะบัดก่อนนะ กลอง speed มาครั้งนี้ มาด้านหน้าเลยครับโอเคครับครับ รับ
ถีบอีหลีตั่วนี่เบิ่งรอยตีน
หน้าพระเอกครับผ่านไหลของพี่เอมี่จัดไปหน้าพระเอกครับ
มันถีบอีหลีพี่น้อง
ผ่านไหลพี่เอมี่
อีข้างอีแม่เลย
เปิดเงาเปิดไฟตกแบ็คไป
เดินเข้ามาใกล้พี่เอมี่นิดนึงครับ
หลอกอุ้มหน่อย แห้งไปว่าไป
บอบอแต่ว่าเข่าคางครับเอ็นเอ็นมาข้างใน
ได้ปะ
อ่าชิดซ้ายตัวเองนะครับ ซ้ายตัวเอง
อ่าโอเค blocking นี้นะครับ เดี๋ยว โอเคเพื่อนก็จะยืนอยู่ นี้เออพี่พี่ใหญ่ก็จะประมาณนี้ โอเค blocking นี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จ
เห็นเหรอพี่ใหญ่
ยังยังเดี๋ยวมุมกล้องไม่เห็น อะเดี๋ยวเราจะออกมาตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้องยืนเก้าอี้
action เราเดินเข้าเฟรมไปที่ blocking เดิมนะครับปึ๊บแล้วก็มอง
เออคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก
ไปยืนปุ๊บแล้วก็เขินอายประหม่าไม่
ไม่ พี่มีแสลงเพื่อ
พี่เอมี่ถามว่าเห็นเหรอพี่ใหญ่
กล้าแบบ ไม่กล้ามองตาเขาด้วยมองดอกไม้
แรงมากเลย
ตาหลบตาแล้วก็
ไม่ต้องเข้ามาลึกนะครับเข้าเข้าเป็นบล็อกเดิมที่ผมบล็อกให้เมื่อกี้
แล้วก็แบบ ไอครับ มองตาแล้วก็มองเขากันเขินเขาจะยิ้มให้ปุ๊บเขายิ้มให้ปุ๊บทีนี้ก็เราเขินมากแบบเป็นลมเลย
กลับขึ้นไปอีกครับ กลับไปอีก
แบบเหลือกตาขึ้นบนนั้นแบบ เออแล้วก็
เอาละ
เบอร์หลัง
กลับเถิบมานิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเข้ามาลึก
พอเขายิ้มให้แล้วก็เขินอมยิ้มด้วยนะ แล้วก็แล้วเหลือกตาขึ้นบนแล้วร่วงไปเลย
โอเคครับ พร้อมครับกล้อง
โอเคเตรียม
speed ครับสามสองหนึ่ง
ยิ้มมา
and action
เขินประมา จะให้ดีไหมวะ ดีเขินวันนี้เขินแบบ นี่เลยแบบเขิน
เอาแม่แม่แม่
เอาใหม่ครับขอเขินกว่านี้
ต้องให้ดอกไม้ก่อนเปล่า
รอชมกันค่ะพี่น้องค่ะ
ฮะต้องเขาต้องให้ดอกไม้ก่อนแล้วเขา
วันที่ 18 9โมงเช้าเช้า
ยังยังยังให้ให้เขาเขินยังไม่ได้
9โมงเช้าค่ะ พร้อมกัน ทาง
อ่า
เขินแบบบิดกันเลย
ช่อง ยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ชมพร้อมกันทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายหลายค่ะ
ใช่